อัปเดตอาการเลื่อนระดับขึ้น กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเคย กับอาการเลื่อนระดับ หากรุนแรงเกินไปหรือนานเกินไป ขอความช่วยเหลือที่เหมาะสม ช่วงเวลานี้ช่างแข็งแกร่งเสียนี่กระไร มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นลึกๆ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อ Light Worker ในรูปแบบต่างๆ แต่ไม่มากเกี่ยวกับระดับที่เห็นภายนอก การเปลี่ยนแปลงโดยรวมเหล่านี้อาจรุนแรงเป็นพิเศษสำหรับผู้อ่อนไหว เดือนกรกฎาคมได้ขยายตัวและเปิดใช้งานที่เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าช่วงเดือนมิถุนายน สองที่ตรงกันข้ามของการปลดปล่อยและการกระตุ้นมักเกิดขึ้นพร้อมกัน
ที่ตรง
เป็นเรื่องของสิ่งที่โดดเด่นในประสบการณ์ที่มีสติสัมปชัญญะของคุณ ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณรู้สึกดีก็ลุยเลย หากคุณรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงและปล่อยตัวมาก ให้สังเกตตัวเองว่ามีการต่อต้าน เพื่อที่คุณจะยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุด ก่อนอื่นมาพูดถึงสิ่งที่กำลังจะระบายออกก่อน จากนั้นฉันจะพูดถึงการเปิดใช้งานสำหรับพลังแห่งตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของเดือนนี้ พูดถึงสิ่งที่ตรงกันข้าม ผ่านการก่อสร้างและการรื้อโครงสร้าง ในขณะที่ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการต่อต้านและผ่อนคลายในการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเสมอ นั่นคือการสั่นพ้องของคุณให้อยู่ในสถานการณ์ไหลที่สมดุล เพื่อให้คุณสามารถนำทางการเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น เฟสแห่งการระบายฝันที่เข้มข้นในช่วงนี้สำหรับบางคน
ความ
พวกเขากำลังนำอารมณ์ ความโกรธที่ถูกระงับไว้อย่างลึก และแสดงความต้องการ ขอบเขตที่ดีต่อสุขภาพ หากคุณสังเกตเห็นความฝันมากขึ้น ให้ขอบคุณบทเรียนและการปลดปล่อยที่เกิดขึ้น เพื่อให้สภาวะการตื่นของคุณไม่วุ่นวาย ฉันยังแนะนำให้ทำงานบางอย่าง เกี่ยวกับสิ่งที่สังเกตเห็นว่า กำลังจะเกิดขึ้นในฝันของคุณ หากมันขัดขืน โดยรวมแล้ว มีความกลัว ความสิ้นหวัง ความวิตกกังวล และความโกรธจำนวนมากปรากฏขึ้น ซึ่งกระตุ้นอารมณ์เล็กน้อยสำหรับผู้อ่อนไหว ที่ปรับเป็นพลังงานส่วนรวม แม้โดยไม่รู้ตัว ที่รุนแรงกว่าเราทุกคนในระดับหนึ่ง เราเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่เชื่อมโยงกัน แต่การเอาใจใส่บางอย่างได้รับผลกระทบจากกระแสอารมณ์ส่วนรวมมากกว่า สังเกตการไหลของอารมณ์ เพื่อที่คุณจะได้ปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างมีสุขภาพดีขึ้น เรายังคงต้องรักษาขอบเขตจากการเล่าเรื่องเกี่ยวกับการปลดปล่อยมากเกินไป ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ คุณรู้ได้อย่างไรว่ามันมากเกินไป คุณเริ่มรู้สึก สิ้นหวัง ฟุ้งซ่าน อารมณ์แปรปรวน หรือถูกกระตุ้นได้ง่าย ขณะนี้ผู้คนต่างตกต่ำ ดังนั้นโปรดทราบว่าคุณต้องการขอบเขตที่ดีขึ้น ในจุดที่คุณวางจุดโฟกัสที่ทรงพลัง เนื่องจากความโกรธปรากฏขึ้น คุณอาจมีอาการร้อนวูบวาบ ผื่น ผิวหนัง พลังเพิ่มขึ้น และเสียงหึงหึงภายใน นอกเหนือจากความฝันที่เข้มข้น การมองด้วยตาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเช่นกัน ดังนั้นบางคนอาจสังเกตเห็นภาพพร่ามัว ตาเมื่อยล้ามากเกินไป หรือมีแสง การเคลื่อนไหวในการมองเห็นรอบข้างของคุณ ระยะการเปิดใช้งาน Light Worker ได้ผ่านการปรับโฉมใหม่มาสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เคยใช้ได้ผล โดยเรียกร้องให้มีความสมดุลทางอารมณ์ และจิตใจมากขึ้น ความสมดุลนี้เป็นหัวใจหลักของการเลื่อนระดับขึ้นเสมอ เพราะเป็นงานภายในที่สร้างการกระตุ้น ดี เอ็น เอ อย่างยั่งยืน และความสามารถในการปรับให้เข้ากับความละเอียดอ่อน ตลอดการเปลี่ยนแปลง และใช้โมเมนตัมของสิ่งที่ไม่ก่อตัวเล็กๆน้อยๆ การทำสมาธิเปลี่ยนไปสำหรับบางคน กลายเป็นการเคลื่อนไหว การบูรณาการ และการเชื่อมโยงกับธรรมชาติมากขึ้น ด้วยการนั่งสมาธิที่สั้นลง วิธีนี้ช่วยให้สถานะอัลฟาทำงานมากขึ้น เป็นการแอคทีฟระดับคลื่นธีต้า เพื่อให้คุณเชื่อมโยงเข้าสู่สถานะสร้างสรรค์ที่คงที่มากขึ้น สิ่งนี้สามารถแสดงให้เห็นได้จากการฟังอย่างลึกซึ้ง การสังเกตอย่างลึกซึ้ง และทำให้จิตใจสงบ โดยพื้นฐานแล้วเพื่อไปสู่การสื่อสารที่ละเอียดอ่อนที่คงที่ต่อไป โดยพื้นฐานแล้วมันคือการรับรู้ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นเสาหลักของการเลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์ สำหรับบางคนอาจมีอาการคัน หรือเสียงหวีดที่ศีรษะ สมอง ต่อมไพเนียล ไม่ได้จำกัดเฉพาะต่อมไพเนียลเท่านั้น บางครั้งอาจมีกลีบหน้าผาก เป็นต้น นี่อาจมาพร้อมกับอาการเวียนศีรษะอย่างรวดเร็ว ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมแสงแดด และอาจทำให้เสียงหึ่ง คอแห้ง การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กำลังเพิ่มการไหลของการสื่อสารที่ละเอียดอ่อน เพื่อการรับรู้ของคุณมีสติมากขึ้น จิตใต้สำนึกน้อยลง เรากำลังเพิ่มความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ และรูปแบบที่เป็นธรรมชาติของการสร้างช่องทาง เช่น ความคิดสร้างสรรค์ ภาษาแสง แนวคิดที่สร้างแรงบันดาลใจ และการแก้ปัญหา อย่างไรก็ตาม มันขึ้นอยู่กับคุณ เช่น หากคุณรู้สึกว่าไม่มีพลังจิตเพียงพอ ให้มองหาเบาะแสที่ละเอียดอ่อน และการรับรู้ของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฟสการยกระดับที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังเช่นนี้ ฉันหวังว่าคุณจะขี่คลื่นได้ดี และว่ายน้ำลึกเมื่อจำเป็น ฉันรู้สึกประหลาดใจกับความลึกของการรักษาที่เผยออกมา ซึ่งรู้สึกว่าอยู่ห่างไกลเกินไปจะเข้าใจ แต่ชิ้นส่วนปริศนาก็ปรากฏขึ้น และคลี่ออกตามความจำเป็น โดยมีเพื่อนและสัตว์ต่างล้อมกรอบไว้ ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังปรากฏขึ้นในระดับสูงกว่าเดิม ในประสบการณ์ของมนุษย์ เรากำลังหยั่งรากลึกมากขึ้นในขณะนี้ เพื่อเข้าสู่สภาวะที่เชื่อมโยงกัน และกระแสความคิดสร้างสรรค์ที่สูงขึ้น
สูง ที่
ในขณะที่คนรุ่นเก่าเปลี่ยนจากความเครียดไปสู่ความเข้มแข็ง เรากำลังเตรียมพร้อมสำหรับกระแสความคิดสร้างสรรค์ที่กว้างขวาง รากแสงที่ลึกและทรงพลัง ฤดูการเปลี่ยนแปลงเสมอ